ออสเตรเลียเตรียมจำกัดอายุการเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ออสเตรเลียมีแผนที่จะกำหนดอายุขั้นต่ำสำหรับเด็กในการเข้าถึงและในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ระบุว่ามันมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตของเด็กในประเทศจุดประเด็นคัดค้านจากนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิด้านดิจิทัลที่ได้เตือนว่ามาตรการนี้อาจจะทำให้มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวออนไลน์นอกระบบที่อันตราย กว่าได้ แอนโทนี อัลบาเนสนะฮะนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเขาบอกว่ารัฐบาลจะกำหนดเงื่อนไขการยืนยันอายุผู้ใช้โซเชียลมีเดียในช่วงการทดสอบก่อนที่จะผลักดันเป็นกฎหมายด้านสื่อสังคมออนไลน์ในปีนี้ทั้งนี้ผู้นำออสเตรเลียไม่ได้ระบุว่าอายุเท่าไหร่จะสามารถใช้โซเชียลมีเดียได้แต่เพียงแต่ว่าอายุในช่วง 14-16 ปี เขาอาจจะคุมที่ 15 นะฮะ ถ้าคุมที่ 15 เนี่ย สื่อ Australian Broadcasting Corporation ของออสเตรเลียเขาบอกว่านายกอัลบาเนสบอกว่าผมต้องการที่จะเห็นเด็กเลิกใช้อุปกรณ์สื่อสารแล้วออกไปเดินไปสระว่ายน้ำไปสนามเทนนิสผมก็อยากเห็น เราต้องการให้พวกเขามีประสบการณ์ที่แท้จริงกับคนจริงๆเพราะรู้ว่าสื่อสังคมออนไลน์สร้างผลร้ายต่อสังคมแต่ว่าถ้าให้เหตุผลนี้มันอาจจะไม่ work เพราะว่าคุณใช้ Facebook Line หรือ IG ไม่ได้คุณก็ยังใช้ iPad เล่นเกมได้หรือใช้คอมพิวเตอร์ฟังเพลงได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้ทำให้คนออกไปออกกำลังกายมากขึ้นนะฮะตามที่นายกออสเตรเลียเชื่อ กฎหมายดังกล่าวจะทำให้ออสเตรเลียกลายเป็นประเทศแรกๆในโลกที่บังคับใช้กฎหมายอายุขั้นต่ำในการใช้โซเชียลมีเดีย ก่อนหน้านี้กลุ่มสหภาพยุโรปล้มเหลวในการผลักดันกฎหมายนี้เนื่องจากมีข้อร้องเรียนเรื่องการริดรอนสิทธิบนโลกออนไลน์ของผู้เยาว์ผมคิดว่าข้อร้องเรียนคือมันไม่ใช่เป็นการริดรอนสิทธิ์ของบนโลกออนไลน์ของผู้เยาว์หรอกคือมันเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับรัฐ ในมิติซึ่งไม่จำเป็น ก็คือว่าปล่อยให้ผู้ปกครองคุมเนี่ยง่ายกว่ามันมีผลเสียน้อยกว่าต่อทั้งเศรษฐกิจและก็สังคมเพราะว่าพอคุณให้อำนาจรัฐในการคุมการเข้าถึงโซเชียลมีเดียเมื่อไหร่อ่ะมันเป็นการป้อน ดาบอาญาสิทธิ์เข้าไปสู่มือของผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐ แล้วในอนาคตก็อาจจะใช้อำนาจในทางซึ่ง สร้างปัญหาอื่นก็ได้นะฮะมันเป็นการสร้างมาตรฐานที่อาจจะไม่เหมาะสม แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะบังคับใช้นโยบายการให้มีการทำ age verification ซึ่งเข้มงวดมากขึ้นเหมือนกับที่ทำกับหนังโป๊ในการคุมการเข้าถึงโดยการที่ให้มีการตรวจอายุอย่างเข้มงวดเหมือนเวลาคุณเข้าไปเที่ยวผับบาร์แล้วเขาตรวจบัตรประชาชนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าเป็นมาตรการ age verification เฉยๆ โดยที่ age verification เฉยๆเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าให้ verify อายุแต่ผมเข้าใจว่า IG Facebook แล้วก็ Google Gmail อะไรพวกเขาก็รณรงค์เรื่องนี้อยู่นะคือมันก็มีวิธีซึ่งบริษัทเอกชนพวกนี้เขาจะทำ age verification เองซึ่งหลายรายก็ทำอยู่นะ อย่างเช่น Google เขาแยกแยะนะฮะถ้าบัญชีเป็นบัญชีเด็กกับบัญชีเป็นบัญชีผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แล้วผมก็ใจ Facebook ก็มาแนวนั้นเหมือนกัน ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชาชนใช้สื่อสังคมออนไลน์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก 4 ใน 5 ของประชากร 26 ล้านคนมีบัญชีโซเชียลมีเดีย 3 ใน 4 ของชาวออสเตรเลียอายุ 12-17 ปีเนี่ย ใช้ YouTube และ Instagram อ๋อแน่นอน Instagram แล้วก็ YouTube นี่ เด็กๆ วัยรุ่นเขานิยมกันไง คุณจะไปเบรกตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบังคับใช้ได้ด้วยซ้ำไป คือสรุปคือมันอาจจะสายเกินไปแล้วเอางี้ ไปกดดันบริษัทเอกชน Big Tech พวกนี้ให้ควบคุมเองอาจจะง่ายกว่านะผมคิดว่า อ้างอิงจากการศึกษาของมหาวิทยาลัย University of Sydney เนี่ยข้อมูลมันเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นคนออสเตรเลียใช้เยอะเด็กก็ใช้เยอะ เจ้าของสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ Facebook Meta เนี่ยและ Instagram เขาได้กำหนดอายุขั้นต่ำในการเป็นเจ้าของบัญชีออนไลน์อยู่ที่ 13 ปี อ๋อเขามีอายุขั้นต่ำอยู่แล้ว อ๋อโอเค มันอยู่ที่ว่าบริษัทเอกชนพวกนี้เขาบังคับใช้นโยบายนี้ได้จริงหรือเปล่า หรือเป็นไปได้ว่าเขาจะถูกกดดันให้เพิ่มอายุขั้นต่ำจาก 13 เป็น 15 ได้ไหม ถ้าเปลี่ยนจาก 13 เป็น 15 ก็อาจจะดีนะฮะ ผมคิดว่า 15 เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ work สำหรับการใช้สื่อสังคมออนไลน์เอาตามการใช้ชีวิตจริงของมนุษย์นะฮะ 15 ปีเนี่ย แต่ว่าคุณจะต้องไปบอกให้ซักเกอร์เบิร์กเปลี่ยนจาก 13 ปีเป็น 15 ปีนะ ซึ่งมันก็จะลดฐานผู้ใช้ของเขา มี identity verification ที่เป๊ะ age verification ที่เป๊ะ โดยที่เอกชนทำให้ ผมเชื่อมั่นมากกว่าหน่วยงานรัฐเข้ามาแทรกแซงแล้วก็มาออกกฎหมาย นะครับ แต่ว่าถ้าเอกชนทำแล้วตอนนี้ Facebook ใช้ 13 ปี ผมคิดว่าปรับเป็น 15 ปีก็จะดีนะ แต่ว่าไม่รู้สิท่านมาร์คซักเกอร์เบิร์กว่าอย่างไร รายงานข่าวชิ้นนี้ VOA เขาบอกว่า บริษัทซึ่งเป็นเจ้าของ YouTube ไม่ได้ตอบกลับการขอความคิดเห็น ผู้ซึ่งวิจารณ์กฎหมายนี้เขาเห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายจะเป็นอันตรายกับวัยรุ่นเอง แล้วก็กระตุ้นให้พวกเขาปกปิด การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์พวกนี้ สร้างอันตรายด้วยการกีดกันเด็กออกจากการเข้าถึงโลกดิจิทัลที่ดีและมีประโยชน์ อาจผลักให้พวกเขาไปใช้พื้นที่ออนไลน์ที่มีคุณภาพต่ำกว่าเดิม ด้าน e-safety Commissioner หน่วยงานดูแลกำกับดูแลด้านอินเทอร์เน็ตของออสเตรเลียเขาเตือนเมื่อเดือนมิถุนายน ว่าการจำกัดการเข้าถึงโซเชียลมีเดียอาจจะกำจัดการเข้าถึงความช่วยเหลือที่สำคัญ และผลักให้พวกเขาไปพึ่งพาการให้บริการที่ไม่ใช่กระแสหลักและขาดการกำกับดูแลอันนี้จริง อันนี้ในฐานะคนหนึ่งซึ่งไม่ชอบเห็นเด็กใช้โซเชียล ผมคิดว่ามาตรการควบคุมจากรัฐเนี่ย ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ work แล้วก็ไม่มีประสิทธิผลด้วย คือมันไม่มีประสิทธิผลในการบังคับใช้ด้วย มันไม่ work ด้วย แล้วก็มันไม่จำเป็นด้วย คือแปลความว่า เอกชนเนี่ยคุมเองเนี่ยให้บริษัท Alphabet ซึ่งเป็นเจ้าของ YouTube คุมเองเนี่ยให้ Google คุมเองเนี่ยในเรื่องของการจดทะเบียนตั้งบัญชี หรือให้ Facebook คุมเองในการ คุมไม่ให้คนซึ่งยังไม่อายุยังไม่ถึงเนี่ยทำเพจ IG หรือทำเพจ Facebook ผมคิดว่าให้เอกชนพวกนี้คุมเองเนี่ยผมไว้ใจกว่า เพราะว่าถ้าคุณให้หน่วยงานรัฐมาคุมเนี่ย ส่วนใหญ่พอถึงเวลาเขาจะคุมเกินเสร็จแล้วเขาจะบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ทั่วถึง พอคุมเกินก็ไปละเมิดสิทธิ์หรือบางทีพอคุมไม่เป็นมันก็จะบังคับใช้กฎหมายไม่ทั่วถึงและสร้าง negative social and economic externality ตามมา ถึงแม้ว่าผมไม่ชอบการใช้สื่อสังคมออนไลน์เท่าไหร่ แต่โดยรวมผมประเมินแล้วว่ามันได้บวกมากกว่าลบ แล้วก็เด็กๆ ซึ่งใช้เนี่ยก็เรียนรู้ที่จะมี literacy ด้านนี้สูงขึ้น แล้วเอกชนพวกนี้ก็ถูกกดดันให้ควบคุมเนื้อหา แล้วก็มีการควบคุมเนื้อหาได้ดี ก่อนอื่นผมต้องบอกให้เคลียร์กันว่า การควบคุมเนื้อหาเนี่ยในยุคสมัยแจ็คดอร์ซี่ไม่ให้มี hate speech บน Twitter เนี่ยก็ควบคุมได้มีประสิทธิภาพนะฮะ Content moderation บน Facebook และบน YouTube เนี่ย เขาคุมได้เก่งกว่าหน่วยงานรัฐคุมหน่วยงานรัฐคุมเว็บโป้เนี่ยยังคุมได้ไม่ครบเลยนะแต่ว่า Content moderation ใน YouTube และ Facebook เนี่ยเขาใช้ระบบทั้ง AI ทั้งอัลกอริทึมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่สอดส่องเนี่ยโดยที่ไปไปมาๆผมถือว่าไม่เลวไม่เลวเลย คือเก่งอ่ะเก่งคืออีกครั้งมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าบริษัทเอกชนที่บริหารเก่งๆเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงกว่าหน่วยงานรัฐที่บริหารห่วยๆและถึงแม้หน่วยงานรัฐที่บริหารไม่ห่วยเนี่ยประสิทธิภาพน้อยกว่าบริษัทเอกชนในเรื่องพวกนี้